เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่สามร้อยห้าสิบสี่นะซึ่ง หลวงพี่ก็จะได้มาอ่านใน พระไตรปิฎก เล่มที่สามสิบเก้านะฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะซึ่งก็เป็นในเรื่องราวของพระอภิธรรมปิฎก นะซึ่งในเนื้อหาถ้อยคำ นะที่อยู่ในพระอภิธรรมปิฎกเล่มนี้นะก็เป็นศัพท์เฉพาะนะเช่นคำว่า อัญญาตาวินทรีย์ก็คืออินทรีย์ของผู้รู้ทั่วถึงแล้วนะได้แก่ ปัญญาของพระอรหันต์เป็นต้นนะหรือในปัญญินทรีย์ซึ่งมีความหมายว่าอินทรีย์คือปัญญานะสัตสัตทินทรีย์ก็คืออินทรีย์คือศรัทธา นะชีวิตินทรีย์ก็คือสภาวะที่แสดงรูปให้เป็นอยู่ นะที่ยังยังมีชีวิตอยู่หรือสุขินทรีย์นะ สุขทางกายสมนัสสินทรีย์สุขทางใจนะ เอ่อต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะนี่ก็เป็นเอ่อในเอ่อ เนื้อหาสาระสำคัญของ ของพระไตรปิฎกเล่มเล่มนี้ที่เอ่อ เดี๋ยวพี่ได้อ่านอ่านเนื้อหามานะเพราะฉะนั้นในเอ่อบุคคลเหล่าใดนะมีจิตเป็นสมนัสนะจิตที่มีความเบิกบานแจ่มใสนะหรือละความโทมนัสสินทรีย์ได้นะมีสภาวะธรรมที่เป็นกุศล นะมีสภาวะสภาวะธรรมที่ควรบรรลุ นะหรือแม้แต่ในเรื่องราวของผู้ทำกรรมผู้เสวยกรรมก็ตามเนี่ยก็มีอยู่ในเนื้อหาในพระไตรปิฎกเล่มนี้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นใน วิชาชีวิตนะที่ เราได้คุยกันนั้นเนี่ยมันก็เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะที่จะนำไปสู่ความสำเร็จซึ่ง ศาสตร์นั้นมันก็เป็นเรื่องราวที่รู้ได้ส่วนศิลปะมันก็เป็นเรื่องที่ เราพึงจะต้องใช้เทคนิคนะที่จะไปสู่ความสำเร็จแต่ประการสำคัญก็คือ ความมีน้ำใจเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะนั้น ในวิชาชีวิตที่เป็นเรื่องราวของการเรียนรู้นะเรียนรู้ที่จะให้มันเหมาะสมกับตัวเราเองนะเรียนรู้จากมวลชนคราวนี้การเรียนรู้จากมวลชนมันมันมีประโยชน์ยังไงมันก็มีประโยชน์ว่าเออเราต้องป้องกันการทะเลาะเบาะแว้งนะเออเราอย่าโลภเกินไปนะเพราะว่าเราอาจจะเสียหายได้นะเราต้องมีใจเมตตานะเป็นผู้ให้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะในความเป็นจริงของชีวิตแล้วเนี่ย ชีวิตมันไม่ใช่เส้นตรงนะชีวิตมันมีขึ้นมีลงนะขึ้นเขาลงห้วยลงเหวก็ได้ขึ้นมาใหม่เดินตรงมันก็เป็นกราฟขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย แล้วเส้นชัยของชีวิตมันไม่มีอยู่จริงเพราะว่าเส้นชัยจริงๆมันคือความตายนะเพราะทุกคนมันต้องตายนะแม้แต่สตีฟ จ็อบส์เนี่ยรวยเจ็ดแสนล้านเนี่ยแต่ว่าเขาก็ยังไม่มีเส้นชัยของชีวิต นะ เขาบอกว่าความสุขระหว่างทางเนี่ย เป็นเรื่องที่มีความสำคัญความร่ำรวยของเขาก็ดีหรือแม้แต่ รางวัลต่างๆโล่รางวัลต่างๆที่เขาได้รับมาผลงานต่างๆที่ชาวโลกยอมรับเนี่ยแต่พอในบั้นปลายชีวิตของเขาที่เขา เอ่อได้รับ เอ่อความเจ็บปวดจากโรคร้ายนะมะเร็งตับอ่อนเนี่ยเขาก็บอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้มีความหมายเพราะฉะนั้นในการ ดูแลสุขภาพ กายใจเนี่ยโดยเฉพาะ สุขภาพกายเนี่ยเราพึงจะต้องเน้นในเรื่องราวของการป้องกัน ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเป็นการรักษาปลายทางเมื่อเกิดโรคแล้วนะป้องกันยังไงอ่ะก็ในเรื่องการรับประทานอาหารเนี่ยว่าเราจะทานอาหารที่มันมีมันมากเกินไปอาหารที่แบบ เอ่อมีการสังเคราะห์สีนะใช้สารเคมีอะไรเงี้ยเราต้องพยายามที่จะหลีกเลี่ยงมันก็ถึงบอกว่าอาหารที่แบบมีการสังเคราะห์เช่นเอ่อแฮม นะเบคอนอะไรต่างๆเหล่านี้มัน มันก่อให้เป็นมะเร็งได้ง่ายนะหรือการได้อยู่กับอากาศที่บริสุทธิ์นะอยู่อากาศที่บริสุทธิ์ไม่มี มลภาวะหรือว่าสารเคมีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือมีอารมณ์ที่แบบไม่เครียดเพราะอารมณ์ที่เครียดเนี่ยก่อให้เกิด มะเร็งได้นะรวมถึงการออกกำลังกายการเดินบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเอ่อนี่คือการเรียนรู้ สิ่งที่เหมาะสมกับตัวเราเรียนรู้จากมวลชน นะที่เราจะต้องมี การดำรงชีวิตที่มีวิสัยทัศน์ก็คือ เอ่อทัศนคติที่เรา เราปรารถนาความสุขความ เบิกบานใจนะในชีวิตนะ ชีวิตนั้นต้องเป็นไปตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสในเรื่องราวของมัชฌิมาปฏิปทานะที่จะเดินสายกลางไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปต่างๆนะเพราะฉะนั้นใน สิ่งต่างๆที่อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะที่เป็นใน คำวิเคราะห์ศัพท์ต่างๆที่ครูบาอาจารย์ได้ กล่าวไว้นะถึงสุขทางกายก็ดีสุขทางใจก็ดี หรือแม้แต่ความศรัทธาหรือ ปัญญานะในแห่งการที่จะรู้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ นะเพราะนั้น ในเนื้อหาของพระไตรปิฎกเล่มนี้ว่าอินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่สภาวะธรรมที่เป็นใหญ่ในกิจของตนสภาวะธรรมที่เป็นเจ้าของหน้าที่อย่างหนึ่งนะเช่นตาเป็นใหญ่หรือเป็นเจ้าของหน้าที่ในการมองเห็นหูก็ เป็นใหญ่ในเรื่องการได้ยินจมูกก็ในการดมกลิ่นลิ้นก็ในการลิ้มรสเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในอินทรีย์ห้าก็ดีเช่น ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นที่เรียกว่าเป็นพละเพราะว่ามันเป็นพลังที่ก่อให้เกิดความเข้มแข็งมั่นคงที่จะไม่ให้สภาวะตรงข้ามคืออุปกิเลสเนี่ยเข้ามาครอบงำในจิตใจเราได้เพราะฉะนั้นใน ความ ความเป็นผู้มีจิตเป็นสมนัสเนี่ยก็คือจิตที่เบิกบานเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะต่อการดำรงชีวิตที่เราจะต้องมีมีกรอบคิดนะแห่งการ เรียนรู้อยู่เสมอเพราะกรอบคิดเนี่ยเป็นตัวที่มีความสำคัญกรอบคิดทัศนคติ สิ่งเหล่านี้สำคัญยิ่งกว่าพรสวรรค์อีกเพราะพรมีพรสวรรค์แต่ว่าไม่มีกรอบคิดหรือว่า ทัศนคติ ไม่ ไม่เอื้อต่อการก้าวหน้าในชีวิตเนี่ยพรสวรรค์ก็ ก็ ก็ด้อยด้อยผลไปนะเช่นแบบโอ้เรามีพรสวรรค์ในการวาดรูปมากเลยเราวาดสวยมากเลยแต่ว่า เออเราไม่คิดว่าการวาดรูปมันจะทำรายได้ให้กับเรา นะเราก็วาดไปแบบอย่างนั้นอย่างนั้นอะไรเงี้ยถึงจะวาดสวยแต่ว่า ไม่มีเทคนิค ไม่มีแรงจูงใจไม่มีกรอบคิดนะ เหมือนอย่างศิลปินดังๆในประเทศไทยหลายๆท่านเนี่ยท่านมีกรอบคิดมีเทคนิคของการ โปรโมทการพูดให้เร้าใจเนี่ยภาพมันก็เกิด ชีวิตเกิดจิตวิญญาณราคาก็ สูงได้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น ความสำเร็จมันไม่น่าจะมาจากพรสวรรค์แล้วมันน่าจะมาจากกรอบคิดแล้วก็ทัศนคติ นะแต่อย่างไรก็ตามก็ ขอให้เราได้เข้าใจว่าร่างกายกับจิตใจนั้นเนี่ยมันมีความ สัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะในการดำรงชีวิตที่เราจะต้องใส่ความรักความกระตือรือร้นเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเรานั้นเนี่ยมีสีสันมีคุณค่ามีความหมายนะการที่เรารู้ตัวว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าเนี่ยมันเป็นเสน่ห์นะเป็นความเบิกบานในใจนะ ในการดำรงชีวิตบางทีเราก็ต้องอาศัยบุคคลต้นแบบของตัวเรานะเช่นพระสงฆ์เนี่ยเราก็ต้อง ดูศรัทธาในพระสงฆ์ที่มีปฏิปทาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือครูนะซึ่งแบบสอนแบบเอาใจใส่เมตตานะนักการเมืองนะที่ บริหาร ประเทศแบบมีความซื่อสัตย์สุจริตนะเสียสละตนเพื่อประโยชน์คนอื่นนักบริหารนะที่จะนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จ นะอย่างเช่นการบินไทยที่แบบประสบปัญหาที่ต้องมา ฟื้นฟูกิจการเนี่ยนะ ขอการฟื้นฟูกิจการไม่งั้นล้มละลายเนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยการบินไทยเป็นสายการบินแห่งชาติเป็นสายการบิน ชั้นนำของโลกนะแต่ว่า มาภาวะวิกฤตของโควิดก็ดี หลายๆอย่างเนี่ยทำให้การบินไทยเนี่ย ใกล้ล้มละลายที่จะต้องเข้าสู่แผนฟื้นฟู แต่ว่าตอนนี้ได้ ประธานบริหารที่แบบมีความเสียสละมีความซื่อสัตย์มีความเก่งนะ ชื่อ คุณปิยะสวัสดิ์อมรนันท์เนี่ยโอ้โหแบบพลิกการบินไทยให้ตอนนี้กลายมามีกำไรขึ้นมาได้ซึ่งแบบมันเหลือเชื่อมาก นะต่างๆเหล่านี้ต้นเพราะนั้นมันก็ต้องมีเราคนเราก็ต้องมีต้นแบบ นะที่แบบเช่นนักบริหารเนี้ย การฟื้นฟูกิจการก็ต้องแบบเออมีการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว นะมีความซื่อสัตย์นะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศ เห็นแก่ประโยชน์ขององค์กรมากกว่าที่แบบว่า จะมีข่าวเหมือนว่าเออ ยังไงอ่ะ มีการ ให้เงินใต้โต๊ะของ บริษัทขายเครื่องบินอะไรเงี้ยในอดีตที่เราอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นชีวิตมันก็การมีบุคคลต้นแบบมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญนะเพราะนั้นในเรื่องราวของ การดำรงชีวิตที่เราจะต้องมีการฝึกฝนตัวเองนะลงมือกระทำด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะแม้ โลกใบนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสในเรื่องของ ความไม่เที่ยงนะความไม่แน่นอนนะแต่ว่า เราก็ต้องยอมรับในความไม่แน่นอนความไม่เที่ยงนี้เพราะว่ามันสิ่งเป็นเป็นสิ่งที่แบบว่าเห็นเห็นได้กับ กับตา กับหูของเราอยู่ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะเยอะแบบเยอะแบบถ้าจะตามไม่ทันนะเพราะนั้นถึงแม้ว่าสัญชาตญาณเดิมของมนุษย์จะไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงก็ตามเนี่ยแต่ว่าเมื่อสภาวะมันเป็นเช่นนี้นะคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึงไตรลักษณ์คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเพราะนั้นเราก็ต้องต้องต้องยังไงอ่ะต้อง เปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะของความเป็นจริงนะที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นเช่นที่ท่านพุทธทาส สอนนะในเรื่องของความว่างนะว่างจากอะไรก็คือว่างจากความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะในการดำรงชีวิตที่เรามีความมานะพยายามนะในหลักอิทธิบาทสี่มีความจดจ่อแน่วแน่มีความเชื่อในความสามารถฝึกฝนเชี่ยวชาญจนชำนาญการเนี่ยอย่างนี้เป็น สิ่งที่เป็นศิลปะของการดำรงชีวิตเพราะว่าชีวิตมันจะเจริญได้มีความสุขได้มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของตัวเรานะ ที่มีต่อ การเห็นคุณค่าของเวลานะการเห็นคุณค่าของการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพื่อก่อให้เกิดความ พึงพอใจนะความ อิ่มเอมใจนะแห่ง ผลงานความรู้สึกดีๆของผลงาน นั้นต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะเป้าหมายของการดำรงชีวิตนั้นก็เพื่อเพื่ออะไรอ่ะเพื่อเพิ่มเวลา แห่งความสุข ของตัวเรานะแต่ในคราใดที่ เราต้องประสบปัญหาแห่งความทุกข์โศก นะเราก็ต้องนึกถึงหลักโลกธรรมแปดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทุกสิ่งก็มีทั้งสุขและทุกข์คู่กันมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศต่างๆเหล่านี้เป็นต้นถ้าหากว่าเราเข้าใจและยอมรับตนเองได้เข้าใจและยอมรับใน ชีวิตเข้าใจและยอมรับในความเป็นจริงของชีวิตได้เนี่ยนะชีวิตมันก็ย่อมทุกข์น้อยนะก่อให้เกิดความ เบิกบานใจนะต่างๆได้เหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นในการดำรงชีวิตนอกเหนือจากหลักของ เอ่อ การที่เรา จะต้องยึดทางสายกลางคือมัชฌิมาปฏิปทาแล้วความยืดหยุ่นก็ดีนะความมีพลังแห่งความมุ่งมั่นในหลักแห่งอิทธิบาทสี่ก็ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มี มีความ สำคัญของการ ดำรงชีวิตนะเพื่อก่อให้เกิดสภาวะธรรมนะที่เป็น โสมนัสนะมีจิตที่เป็นโสมนัส ในคาใดที่แบบว่า อุปกิเลสจะเข้ามาครอบงำก็พยายามที่จะละโทมนัสสินทรีย์นั้นให้จงได้นะเพื่อ เอ่อมีสภาวะของการแสดงรูปที่เป็นอยู่นะอย่าง เอ่อมีความสุขนะหรือในขั้นสุดท้ายที่ชาวพุทธทุกคนปรารถนาก็คือเอ่อ อัญญาตาวินทรีย์ก็คืออินทรีย์ของผู้ที่รู้ทั่วถึงแล้วได้แก่ปัญญาของพระอรหันต์เป็นต้นซึ่งก็อยู่ใน คำอธิบายในพระไตรปิฎก เล่มนี้นะที่ ครูบาอาจารย์ท่านได้ กล่าวได้ แนะนำไว้นะ ซึ่ง อย่างเช่นคำว่า อินทรีย์เนี่ยก็คือแปลว่าความเป็นใหญ่สภาวะธรรมที่เป็นใหญ่ในกิจของตนสภาวะธรรมที่เป็นเจ้าของหน้าที่อย่างหนึ่งเช่นตาเป็นใหญ่เป็นเจ้าของหน้าที่ในการเห็นหูเป็นใหญ่ในการได้ยินจมูกเป็นใหญ่ในการดมกลิ่นลิ้นเป็นใหญ่ในการลิ้มรสเหล่านี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่ในถ้อยคำของเอ่อชีวิตินทรีย์นะอินทรีย์คือชีวิตคือสภาวะที่แสดงรูปให้เป็นอยู่ สุขินทรีย์ก็คือสุขทางกายทุกขินทรีย์ก็คือทุก ทางกายสมนัสสินทรีย์นะสุขทางใจ นะหรือเอ่อในสิ่งที่เราต้องการคือ อัญญาตาวินทรีย์อินทรีย์ของผู้รู้ทั่วถึงแล้วได้แก่ปัญญาของพระอรหันต์เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกแต่ละเล่มแต่ละเล่มนะก็จะมีถ้อยคำที่เป็นมงคลนะแก่การดำรงชีวิตนะเช่นเช่นเดียวกับมงคลสูตร นะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสในเรื่องราวของเอ่อการ คบบัณฑิตนะการอยู่ในประเทศอันสมควรนะการบำรุงเลี้ยงบิดามารดาการทำงานไม่คั่งค้างนะการเข้าใจในโลกธรรมแปดอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ สิ่งเหล่านี้นะถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องพึงพิจารณาโดยแยบคายหรือที่เรียกว่า โยนิโสมนสิการเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นในเรื่องราวของวิชาชีวิตที่เราจะต้องเรียนรู้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งศาสตร์และศิลป์นั้นนะ อย่างดีที่สุดนะ เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตอย่างที่สุดว่า ชีวิตนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เส้นตรง ชีวิตนี้มัน เส้นชัยมันไม่มีอยู่จริงหรอกนะมันมีแต่ความสุขระหว่างทาง เพราะนั้นเราจะทำไงที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเนี่ย มีความสุขและประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกเล่มที่ สามสิบเก้าเล่มนี้ก็จะตอบโจทย์เราได้ในในส่วนของ พระอภิธรรมปิฎกนะซึ่งเป็น เรื่องราวของรูปธรรมก็ดีนามธรรมก็ดีสภาวะธรรมที่ควรบรรลุก็ดีนะสภาวะธรรมที่เป็นกุศลก็ดีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่ในถ้อยคำที่เป็นศัพท์เฉพาะเช่นชีวิตินทรีย์สุขินทรีย์โสมนัสสินทรีย์สัทธินทรีย์ปัญญินทรีย์คืออินทรีย์คือปัญญาหรืออัญญาตาวินทรีย์เหล่านี้เป็นต้นนะ ในวิชาชีวิตที่กล่าวขาน มานมนานแน่นักเป็นหนักหนาว่าชีวิตนั้นเป็นศาสตร์และศิลป์ตลอดมาพึงศึกษาอย่างถ่องแท้ในตัวตน ศึกษาสิ่งที่เหมาะสมกับตนนั่นอีกทั้งศึกษาสังคม ไม่สับสนไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ไม่โลภจนนานนม มีเมตตา เป็นผู้ให้ย่อมดีงามชีวิตไม่ใช่เส้นตรงอย่างแน่นอนย่อมมีสูงต่ำบ้างเป็นหนักหนาเส้นชัยไม่มีเส้นชัยของชีวิตไม่มีอยู่จริงเช่นนี้นาเพราะ สุดท้ายต้องตายกันทุกคน มีวิสัยทัศน์และภารกิจที่ดีนั่นทำงานสิ่งใดยึดหลักทางสายกลางดีหนักหนาอยู่ให้เย็นเป็นสุขทุกเวลาทั้งกายและใจย่อมงดงาม มีความ รู้สึกในชีวิต ว่าไม่ใช่เกิดจากพรหมลิขิตอย่างเดียวนั่นพรสวรรค์แม้เป็นเรื่องที่สำคัญแต่กรอบคิดและทัศนิทัศนคตินั้นสำคัญจริง ความเรียบง่ายความเชื่อมั่นเป็นพลังวิเศษ ที่ เป็นเหตุให้สุขและสำเร็จได้ ขอให้มีชีวิตที่งดงามตลอดไปมีความหนักแน่นจริงใจไซอย่างแน่นอนมีความว่างไม่ยึดมั่นถือมั่นเล่า ฝึกฝน กระทำตน ให้ดีเป็นหนักหนา โลกใบนี้ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดมาขอให้เข้าใจถึงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นตลอดไป ใช้เวลาอย่างมีความหมายยิ่งเพิ่มคุณค่าในทุกสิ่งย่อมดีได้ ชีวิตมีจิตจุดสิ้นสุดคือความตายแต่ความหมายสำคัญคือระหว่างทางที่เราพึงจะต้อง มองเห็นความจริงนั่นว่าทุกสิ่ง แม้บีบคั้นเป็นหนักหนาแต่พึงจะต้องอดทน มุ่งมั่นตลอดมา คิดวางแผนและลงมือกระทำไป คนเรา พัฒนาจากความเชื่อว่าเรามี ญาติว่านเครือดีหนักหนาพร้อมจะช่วยเหลือเราได้ ตลอดเวลา ขอให้ ใช้ ชีวิตอย่างเบิกบาน ความน่าแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่สามสิบเก้าในคำวิเคราะห์ศัพท์ของครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นคำว่าชีวิตินทรีย์นะก็คือสภาวะที่แสดงรูปให้เป็นอยู่สุขินทรีย์สุขทางกายสมนัสสินทรีย์สุขทางใจ สัทธินทรีย์อินทรีย์คือ ศรัทธาหรือแม้แต่อัญญาตาวินทรีย์ นะก็คือ ปัญญาของผู้รู้เพื่อถึงก็คือพระอรหันต์ ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องท่านของท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเรา ดวงวิญญาณทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายในวัดป่าเป้าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร